นึก
นะครับ
นี่ไปญี่ปุ่นอ่ะ อย่าลืมนะ มัน
โอเค
ต้องเป็นวัดอ่ะ
โอเคอ้าว
มันต้องเป็นวัดแล้วถ้ามีป้ายชื่อให้ไปเขียนนะแขวนอ่ะ
Yeah.
อย่าลืมอย่าลืม
จ้ะ
เฮ้ยเราก็เขียนมาทุกวัด
ต้องเขียนทุกวัดเขียนทุกวัด
โอ้ยโอ้ยตรงนั้นสวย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 
นี่เราจะทัวร์วัดทัวร์ museum ทัวร์อาหารหรือจะทัวร์
เอาทุกอย่างเลยพี่ตุ๋ม
แล้วอย่าลืมไปวังอ่ะ
นี้นะคะ
วังอะสวยวังอ่ะ
สูงมากค่ะ
วังใน
เฮ้ยแต่
เห็นไหมคะกระเช้า
พี่ตุ๋มต้องไปนะวังอ่ะ
วังไป
อิมพีเรียลต้องไปให้ได้นะ
ไป
เลื่อนไปเลื่อนไป
แล้วก็ต้องไปตลาดปลาด้วย
อันนี้เป็น
โอเค
ทุกคนนะคะอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ในลำเดียวกับเราเขาคิดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่สบายหรอไม่ชอบสูงๆใช่ไหม
ฝนกลัวเหรอ
เพื่อนฝนเพื่อนฝนทำไมเงียบคะ
เกาะแน่นเลย
เพื่อนฝน
สองคน
ถ้าเกิดว่าเห็นเล็บเท้านี่จิกเลยนะคะ
Space Mountain ได้เหรอ
โอ๊ยข้างล่างนี่มันซิดนีย์ชัดๆค่ะ
นี้อ่ะ
ซิดนีย์ค่ะซิดนีย์โอเปร่าค่ะ
ไอ้ดิส
โอเปร่าค่ะโอเปร่า
มันต้องเล่นด้วยเหรอพี่
ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นก็ได้ของบางอย่าง
ไม่ได้นะคะคุณเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ฝนไปวันเดอร์แลนด์เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ ที่เกาหลีอะฝนยังไม่เล่นเลย ATX